สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทำฟาร์มมอนสเตอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมหรือว่าเวอร์ชันล่าสุด หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับผมมาเดี๋ยวผมจะสอนทำนะครับผมวิธีการทำฟาร์มมอนสเตอร์นะครับ โอเค อันดับแรกนะครับผมเตรียมของประมาณนี้นะ เอ้ย มันตีกูอ่ะเอ้ยไอ้เหี้ยโอเกม อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวเราตัดออกเลย โอ้น้องโอเคครับ อ่าของที่เราต้องเอาไปนะครับผมมีประมาณนี้มีหินหยาบนะครับผมหกกอง เตรียมไว้ประมาณนี้นะหกกองนะครับคุณดู หกกองหกกองนะครับ แล้วก็ใช้กล่องนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ ไฟด้วยนะครับไฟไม่นี่แล้วแต่เลยนะจะเอากี่อันนะ เพราะว่าเราเอาไปคุมไว้นี่เฉย โอเคครับ ประมาณนี้โอเค อันนี้เราจะสอนแบบนี้เลยนะครับ <coughs> ขั้นตอนแรกนะครับผม ให้เราเนี่ยวางกล่องลงไปสองกล่องนี้ อ่า แล้วเราก็ทำงี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ อย่างนี้นะครับผม ให้มันติดกันอย่างนี้นะ นี่อย่างเงี้ย อย่างนี้ อย่างนี้นะครับผม อ่า ให้ได้อย่างนี้ ให้ได้อย่างนี้ ได้อย่างนี้แล้วก็ วางนี่ แผ่นนี่ แผ่นเรียบเนี่ย นี่ครับ ก็ปิดลงไปอย่างนี้เลย อ๋อ ไม่ใช่ <coughs> โอเคครับผม เมื่อกี้ผมก็ลืมเอาของไปอย่างหนึ่งนะ ก็คือเอาต้องเอาน้ำไปด้วยนะครับผม น้ำเนี่ยสำคัญมากเลยนะตอนลงนะ หรือว่าจะใช้เป็นบันไดก็ได้นะ ขอจัดการในตัวโง่นี่ก่อนนะ โอ้ยเต็มไปหมดเนาะ โอเคครับผม เรามาทำกันต่อเลยดีกว่า อันดับต่อไปเนี่ยให้เราเนี่ยนำเจ้าหินนะครับผมวางตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้ ตรงนี้ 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 พูดผิดพูดผิด อ่ะ ตรงนี้นะครับผม แบบนี้นะ แล้วก็ต่อไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดบล็อก หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบ หก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด โอเค ใช่หรือเปล่าเนี่ย เหี้ย โอเคไปเลยครับ โอเค ทีนี้เนี่ย เวลาเรา เรา เราลงนะครับผม เราลงอย่างนี้เลยนะ เออ เป็นไง เป็นไง เก่งจัดเลย <laughs> ยี่สิบเอ็ดบล็อกป่าวะเนี่ย เออ ช่างแม่ง ไม่รู้แหละ ประมาณนี้นะครับผม บางคนเขาทำยี่สิบ แต่ผมทำยี่สิบเอ็ดนะ เพราะว่า ผมเพิ่งหัดเริ่มทำเนี่ย คลิปนี้ผมก็ตัดเองนะ ผมไม่ได้ ให้ใครตัดนะ แล้วก็นับจากตรงนี้ครับผม นับไปเลย เออ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ นับไปทั้งหมดแปดบล็อกครับคุณดู หนึ่ง อันนี้สามบล็อกแล้วนะ โอ้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ให้ได้แปดบล็อกอย่างนี้ ทีนี้เราก็ต่อเลยนะครับ ต่อให้มันได้แปดบล็อก ให้เท่ากันหมดเลย ทีนี้เนี่ยเราจะต้องทำอีกอย่างหนึ่งนะครับผม โอเค จะบอกนะ ต่อ แล้วก็ทำการต่อมาอย่างนี้ ปึ๊บ ให้มันได้อย่างนี้ครับผม แล้วก็ต่อขึ้นไป หนึ่ง สอง สองบล็อก เอ้ย สองบล็อกอย่างนี้นะ นี่ ต่อแบบนี้ นี่นะครับผม สองบล็อก อย่างนี้ ให้มันได้อย่างนี้แล้ว เราก็ทำการปูเลยครับ ปู แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ต่อขึ้นไปสองบล็อกอย่างนี้นะ แล้วก็ทำการ ปูครับ ปูแบบนี้เลย แบบนี้เลยครับ แจ้งผมด้วยก็ กำลังใจให้ด้วยครับ พี่ๆคน จุกุจุกุจุกุ บล็อกดินก็ได้ บล็อกหินก็ได้
บล็อกไม้ไม่รู้ได้หรือเปล่านะไม่เคยลองนะครับ
โอเคครับ หลังจากที่เราทำสำเร็จแล้วเนี่ย เราต่อเสร็จไปแล้วใช่ไหมครับผม ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับผม มาดูกันเลยครับว่าเราต้องทำยังไงต่อ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราต้อง โอเคครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ให้เราเนี่ย นำบล็อกหินนะครับผม มาต่อตรงนี้ ตรงนี้ครับ ขอบขอบ อันนี้เรา โอเคครับ มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ว่าเราต้องทำไง ให้เราวิ่งมาตรงนี้นะ ขอบขอบเนี่ย แล้วเราก็ต่อบล็อกขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะครับผม เพื่อจะทำกั้นให้ซอมบี้มันหล่นลงไปหรือว่า creeper นะ หลังจากที่เราทำการต่อครอบจักรวาล เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำการทำกันต่อด้วยใช้น้ำนะครับผม น้ำที่เราเตรียมมาเนี่ย นี่นะครับ น้ำที่เราเตรียมมา เนี่ยน้ำที่เราเตรียมมาให้เราวางอย่างนี้ครับ หนึ่ง สอง อย่างนี้ ก็จะไหลประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราต่อไปแปดบล็อก นี่อย่างนี้เลย อืม ปึ๊บ ปึ๊บ นะ ให้มันได้อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ อ่า มันจะเหลือช่องหนึ่งนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ เฮ้ย แป๊บนึงนะครับ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็แปดนะ ไม่เชื่อลองนับดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เฮ้ย <laughs> ทำผิดไปพร้อมๆกันนะครับคนดูเนาะ เออ ทำผิดไปนิดนึงนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ถ้าเราทำผิดแล้วนะ ให้เราลบก่อน นี่ ลบความผิดพลาดของเรา แล้วก็ทำอย่างนี้เลย ทำแบบคนฉลาดนะครับผม จะทำกันอย่างนี้ อ่า แต่แม่งเหลือขอบไม่เป็นไรครับ ขอบถูกออก เออ ก็จะเป็นแปดนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง เอ้ย ไม่ใช่ อ่า ถ้าเราทำอย่างนี้ผิดไปแล้วก็ไม่เป็นไรหรอก ต่อขึ้นไปให้ครบแบบนี้ แล้วก็ถูกออก ป๊อป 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 นี่ ในเมื่อทำผิดมาแล้วก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ ทำผิดก็ทำอย่างนี้เนาะ อ่า ให้มันได้อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เพื่อความสวยงามประดับประดอย ปึ๊บ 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 อ่า อันนี้หลักเก้าหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไม่กูนับเก้าหมดเลยวะไอ้เหี้ย เออ เออ ไม่รู้ว่าผมก็นับแปดแต่ว่าผมแค่ไอ้นี่ผิดหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร โอเค แก้ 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 ไอ้นี่ แก้เสร็จแล้วก็ แล้วก็ปูน้ำลง เมื่อกี้ก็กูยังมีหน้ามาแถต่ออีกเนาะ โอเคครับผม ทีนี้เราก็ทำการปูน้ำอย่างนี้เลย จะไหลมารวมกันอย่างนี้นะ อ่า พอได้อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ทำการเนี่ย ใช้อันนี้นะครับผม เจ้าตัวนี้ นี่เจ้าตัวนี้เลย แล้วก็ปิดอย่างนี้ ปึ๊บ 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 นี่ครับ ปึ๊บ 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 แล้วก็เปิดไว้ให้หมดเลย แต่อย่าเพิ่งปิดหลังคานะครับผม ถ้าปิดหลังคาก็คือมันเกิดนะ มันเกิดแล้วจะเกิดปัญหานะครับ โอ้ย แล้วมันอะไรเนี่ย บล็อกนี้เนี่ย มันบล็อกอาถรรพ์หรือเปล่า โอเคครับ แล้วก็เปิดไปให้หมดเลยนะ นี่ครับ เปิดไปให้หมดเลยครับผม อ่า แล้วก็ด้านนี้ ปึ๊บ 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 อืม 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 อ่า ให้มันได้อย่างนี้ครับ ก็ตอนนี้ก็ ก็ โอเค ได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มีอีกอย่างที่เป็นเรื่องสำคัญที่ผมอยากจะบอกคนดูมากเลยนะครับผม ก็ฝากคนดูเนี่ย กดติดตามคลิปนี้ด้วย แล้วก็กดไลค์ด้วยให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าเป็นคลิปแรกของช่องผมเลยนะ ผมจะพยายามตัดให้ดีที่สุด แล้วก็ผมก็จะตัดเองด้วย ตัดทุกอย่างทำเองหมดเลย เป็นจุดเริ่มต้นของผม ก็ฝากคนดูเนี่ย ติดตามด้วยนะครับ ติดตามช่องผมด้วย กดไลค์ให้ด้วย แล้วถ้าใครดูมาถึงจุดนี้ได้แสดงว่าคุณยังดูผมอยู่นะ ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ พี่ๆทั้งหลาย น้องๆทั้งหลาย หนูๆทั้งหลาย <laughs> โอเคครับผม หลังจากเราได้อย่างนี้แล้วนะ ให้เราได้อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็เปิดให้หมดเลย โอเคครับผม พอกดติดตามนะครับผมก็ขอบคุณมากเลย ทีนี้เนี่ยเราก็ทำการปิดประตู ปิดอันนี้ไปเลยครับ ปิดไปให้หมดเลย โอเคครับผม หลังจากที่ เอ่อ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการทำทุกอย่างเป็นอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เราเนี่ยนำท็อต ที่เราได้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผม ให้เรานำท็อตมาปิดอย่างนี้เลย วางไปเลย วางให้เยอะๆเลยนะครับผม ป้องกันมอนเกิดข้างบนนะ เพราะว่าถ้ามอนเกิดข้างบน เราจะไม่ได้เลวงเลเวลนะ เราจะให้มันเกิดข้างในอย่างเท่าเดียว อย่างเดียวเท่านั้น โอเค แล้วก็ทำการลงไปเลยเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวขอเคลียร์มอนข้างๆก่อนแล้วกัน มีด มีด มีดอยู่ไหนอ่ะ ดาบ โอเค เดี๋ยวขอที่ แล้วก็ของเนี่ย เอ้า ไข่ creeper ได้มาได้ไงวะเนี่ย แล้วก็ทำการเคลียร์ข้างล่างให้หมดเลยนะ เคลียร์มาให้หมด เคลียร์มาให้หมดเลย เคลียร์ให้หมดเลย อันนี้ครับ ซอมบี้ตัวแรกของเรามาแล้ว เรามาดู นี่ตัวที่สองลงมาแล้ว นี่นะครับ ตัวที่สอง อ่ะ แล้วกูไปหยิบมาตอนไหนเนี่ย ไม่หยิบ แล้วมันอ๋อ ช่างแม่ง โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรารอ รอตัวที่สามดีกว่าว่าจะมีอะไร แต่เขาหาว่ากูเสกไหมเนี่ย โอ้ย อ๋อ นี่นะครับ เราดูดิ มีไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะตรงนี้ตกแต่งได้นะครับ อ่า จะมียันเช้าบอกเลย อะไร เราลองเปิดรูดูนะ มันจะมีสักมันสักตัวไหม อ่ะ ไปดูกันครับ ยังไม่มีสักตัวเลยนะ เดี๋ยวดูก่อน ไม่มีอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรารอให้มันเกิด ตัวนี้มันจะเกิดไหม นี่นะครับผม พอเราฆ่าซอมบี้ได้เนี่ย เนื้อมันก็จะ drop อยู่ในนี้เลย เห็นไหม ของทุกอย่างก็จะ drop มาในนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเอาของทิ้งให้ดู เดี๋ยวผมเอาของไว้ในนี้หมดเลย แต่เมื่อกี้มันมีซอมบี้มาแล้วนะครับ คุณดูน่าจะเห็นแล้วแหละ แต่ไข่ creeper มาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะเมื่อกี้มันเป็นซอมบี้ไม่ใช่ creeper อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ของมาแล้ว รอให้ทีนี้เราก็รอให้มันตกลงมานะ อ่า มาแล้ว โอ้ กูจะหันหลังทำไมวะ อ่ะ เราดูครับ มานี่ไง ไง โอเค ประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้แล้วเราก็สามารถตกแต่งอะไรได้เลยนะ ตามสบายเลยนะครับผม โอเค ในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้วก็ขออนุญาต โอเค ประมาณนี้ละกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่นี่ นี่ อุ้ย โอ้ เพียบเลย มีเกาะด้วย อันนี้คือจุดเริ่มต้นของผม ถ้าก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย โอเค เรียบร้อยได้แล้ว บี้มาเลยนี่